สมัยเป็นเด็ก ผมเป็นลูกช่าง พ่อผมเป็นช่างซ่อมรถยนต์ ผมจะโดนพ่อบังคับให้ช่วยงานส่งเครื่องไม้เครื่องมือทำให้ผมสนใจเรื่องของการพัฒนาเครื่องมือทำให้ผมมีเซนส์ ในการทำงานของเครื่องมือ การออกแบบเครื่องไม้เครื่องมือ ผมทำเองทุกอย่างได้ไม่ทั้งหมด แต่ผมสามารถใช้ความเข้าใจของผมเนี่ยคุยกับช่างให้เข้าใจ และอธิบายความต้องการ เพราะพื้นฐานของผมเนี่ยเป็นเรื่องของความสนใจเรื่องของการทำงาน การสังเกต การวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล เลยเลือกที่จะเรียนเคมี เพราะเชื่อว่าวิชาเคมีเนี่ย น่าจะช่วย ผมได้มากในแง่ของการสร้างรายได้ สร้างอาชีพที่มั่นคง แล้วก็สร้างงานที่เป็นประโยชน์ในอนาคต ทำไมถึงมาสอบชิงทุน หลังจากจบม.6 ก็เริ่มที่จะวางแผนสอบ Entrance แต่ว่าถ้ามามองดูแล้วถ้าผมสอบ Entrance เลือกแพทย์เลือกวิศวะ หรือว่าเลือกสาขาวิชาอื่นเนี่ย ผมอาจจะต้องหาเงินเรียนแล้วก็มีภาระครอบครัว ก็เลยเลือกเรียนวิทยาศาสตร์ซึ่งผมก็ชอบด้วย ผมได้มีโอกาสได้ศึกษาในภาควิชาเคมีคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผมเนี่ยเกือบโดนผสทไล่ออก เพราะทำเกรดต่ำกว่ามาตรฐาน มีจดหมายเตือนไปหาผู้ปกครอง แต่สุดท้ายผมก็ปรับตัวได้ และได้เป็นนักเคมี และเริ่มทำงานทางด้านเล่นแร่แปรธาตุปรับเปลี่ยนสมบัติของสารหรือว่าสังเคราะห์สาร แต่งานวิจัยของผมมันไม่ได้จบอยู่แค่ห้องแลบสามารถเอาความรู้ความชำนาญของตัวเอง มาใช้ในการปรับเปลี่ยนหรือว่าพัฒนาเครื่องมือ อย่างโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ ทุกคนอาจจะมองว่ามันเป็นโทรศัพท์มือถือสำหรับใช้ติดต่อสื่อสารเท่านั้น แต่สำหรับผมไม่จบแค่โทรศัพท์มือถือ เราสามารถเปลี่ยนให้เป็นเครื่องมือวิจัย โดยสามารถเอาไปใช้ในการวิเคราะห์ทดสอบ สารเคมี น้ำมันปลอมปน หรือแม้กระทั่งตรวจสอบลายนิ้วมือ โดยเราสามารถออกแบบอุปกรณ์สำหรับต่อเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือ แล้วทำให้โทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ กลายเป็น Fingerprint Scanner ตรวจสอบลายมือสำหรับ Identify หรือว่าบันทึกเอกลักษณ์เฉพาะของตัวบุคคล ดังนั้นงานวิจัยของเราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ ทำยังไงก็ได้ วิจัยอะไรก็ได้ที่คนไทยสามารถเอาไปใช้ได้ อย่างเช่นงานทางด้านคริสตัลนาโนที่เราจะใช้ในการลงนามถวายพระพรสำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นการสังเคราะห์เกล็ดนาโนคริสตัลของทองคำทำให้เราสามารถเขียนบนผ้าไหม หรือเขียนบนกระดาษได้ จริงๆแล้วก็เป็นโครงการของสวท ที่ให้โอกาสผม เพราะว่าถ้าไม่มีโครงการพสวทแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าอนาคตของผมเป็นยังไง การที่ผมได้โอกาส ทำวิจัย postdoc ทำให้ผมกลับมาทำงานเป็นอาจารย์ที่จุฬาเนี่ยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้ฝึกการเป็น professional กลับมาผมก็เลยสามารถเป็น professional researcher ได้อย่างเต็มตัวครับ เพราะพสวทขอบคุณครับ
อยากเป็นด็อกเตอร์ฮีโร่สมัครรับทุนพสวท 15 สิงหาคมถึง 30 กันยายนนี้